วันนี้มีการปักชำแบบควบแน่นพรุ่งนี้มีอะไรครับมีมีมีรายการให้เห็นไหมครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่งานเกษตรกำแพงแสนประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ ซึ่งเราได้ทำพิธีเปิดไปในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อ่ะพรุ่งนี้สตาร์ทได้เลยนะครับการผสม
นะคะโดย ดร อภิชาติพงศ์ศรีหดุลชัยนะคะผู้ช่วยรัฐมนตรี
พันธุ์ถั่วนะครับด้วยมือเลยต้องใช้มืออยู่แล้ว
ประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ถ้าไม่ใช้มือแพ้
นะคะและหลังจากนั้นนะคะเราก็ได้ไปเปิดงาน
พูดเล่นนะครับ
Thailand Tractor and Machinery Show สองพันสิบสี่ด้วยนะคะณภาควิชาเกษตรกลวิธาน
ถ้าในเทคนิคการ ผสมพันธุ์ถั่วพรุ่งนี้นะครับใครที่เข้ามาเที่ยวนะครับก็ขอเรียนเชิญได้
คณะเกษตรกำแพงแสนนะคะ
พรุ่งนี้วิทยากรเราก็
เทียบกับสีเขียวกับสีเหลืองสีตรงนี้กับสีส้มนะครับแล้วก็เทียบว่า
ในช่วงบ่ายนะคะก็เป็นการเปิดงานนะคะศูนย์รวมเทคโนโลยีการเกษตรนะคะ
อบรมให้ฟรีนะครับอบรมให้ฟรี นะครับ
Agricultural Technology Complex ด้วยนะคะ ซึ่ง
ท่านที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับดรลัคนาเบญจวรรณรัฐอุดมแก้วสุวรรณนะครับวิทยากร
ทั้งสามงานนะคะทำพิธีเปิดในงานเกษตรกำแพงแสนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้นะคะถ้าเกิดว่า ท่านใดแวะเวียนมาเยี่ยมชมของงานเกษตรกำแพงแสนนะคะก็ขอให้
ในการบรรยายการปักชำแบบควบแน่นนะครับ
ทุกท่านนะคะไปเยี่ยมเยียนแต่ละบูธแต่ละซุ้มนะคะซึ่งมีนิทรรศการมากมายรวมถึงความรู้ต่างๆนะคะแล้วก็
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มไปบ้างแล้วนะครับเริ่มให้ความรู้ไปบ้างแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ยังรออยู่นะครับยังรออยู่เพราะว่าเวลาเราปกติก็คือ
มีเทคโนโลยีพร้อมถ่ายทอดนะคะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนด้วยนะคะ
สิบสามจุดสามศูนย์น นะครับ
รวมถึงฝึกอบรมอาชีพ เจ็ดสิบสอง อาชีพด้วยนะคะ บริเวณสระพระพิรุณนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีเวลานะคะ ก็ขอเชิญ
ลงทะเบียนแล้วรับเอกสารแล้วนะครับรอเพื่อนสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านเข้าไปเลยนะครับ
แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะที่งานเกษตรกำแพงแสนค่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบ ธันวาคมศกนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ